สวัสดีค่ะ สวัสดีด้วย <laughs> ค่ะ วันนี้นะคะมีก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็ตอนนี้ทันเลยแล้วนะจ๊ะ อยากจะ อัปเดตแล้วกัน <laughs> เรียกว่าอัปเดตนะคะ ก็ เคล็ดลับวันนี้นะคะ ที่จะมาบอกก็เป็นเคล็ดลับที่ หลายๆคนนะคะ ถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าทำยังไงให้น้ำหนัก เพิ่มขึ้น เพราะว่า ก่อนหน้านี้นะคะ มีป่วยค่ะ ไม่สบายจาก ที่เคยหนัก 44 กิโลกรัมนะคะ 44 น้ำหนักอะลดลงไปเหลือ 37 ค่ะ คือป่วยแบบป่วยมาก แล้วก็ นอกจากจะป่วยแล้วก็คือเครียดแล้วมันก็ทำให้แบบเบื่ออาหาร แล้วก็คือทานอาหารได้น้อยอะค่ะ ก็ มีวิธีที่ทำให้อ้วน ซึ่งแนะนำไปหลายรอบแล้วนะคะ คืออันแรกนะคะก็ทานยาควบคุมฮอร์โมนค่ะ ซึ่งอันนี้เป็น ตัวของมีเองนะคะ ที่ ทุกครั้งนะคะที่น้ำหนักลดลง หรือว่ายังไงมีอยากจะอ้วน มีก็จะรับประทานตัวนี้เลย ยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อยัสนะคะ ซึ่ง เหมือนพัฒนามาจากยี่ห้อยัสมินนะคะ เรียกง่ายๆบางคนก็เรียกว่ายาคุมนะคะ แต่ว่า มีทานเพื่อที่จะ ควบคุมฮอร์โมนตัวเอง เพราะว่าเป็นคนที่อารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวก็แบบ เอ้ยอารมณ์ดีสดใสร่าเริง เดี๋ยวก็หงุดหงิดง่ายอะไรอย่างนี้ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ ตัวนี้นะคะ เป็นเคล็ดลับของมีเองที่ทำให้น้ำหนักขึ้น ซึ่งก็ได้แนะนำทุกคนตลอดที่เข้ามาถามค่ะ แล้วก็แต่ว่า มันใช้ไม่ได้ผลตอนที่มีป่วยนะคะ มีก็เลยได้ยาจากหมอมา เป็นยาตัวนี้ค่ะ ชื่อว่ายาไซโปเทปทาดิน นะคะ คือชื่อยาว่าไซโปรเทปทาดินค่ะ ก็สำหรับยาตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเม็ดแบบนี้ มีแบ่งไว้เนาะ คือยาตัวนี้นะคะ มันจะเป็นยาแก้แพ้ ซึ่งแก้แพ้ทั่วไปอะค่ะ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่ายาแก้แพ้ช่วยดีเรื่องอะไรบ้าง แต่ว่ายาตัวนี้ค่ะ มันมีผลข้างเคียงก็คือจะทำให้เรานะคะหิว พอทำให้หิวก็ เนี่ย มีก็น้ำหนักขึ้นเร็วมากอาทิตย์เดียวอะค่ะ สังเกตเลยจาก การโพสต์รูปของมีผ่าน Instagram นะคะ ก็เพิ่มขึ้นจาก 37 นะคะ วันนี้ชั่งตอนเช้าอยู่ที่ 41 กิโลกรัมนะคะ นอกจาก 2วิธีนี้นะคะ ทานยาควบคุมฮอร์โมน แล้วก็ทานยาที่หมอจ่ายให้มานะคะ ก็มีแหกกฎทุกอย่างค่ะ ที่เคย อัดคลิปไปก็นานแล้วนะ ที่อัดคลิปไปแบบงดแป้ง งดน้ำตาล งดไขมัน งด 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 งดอะไรอย่างนี้ คือมีแหกกฎทุกอย่าง ทานแม้กระทั่งแบบจะนอนแล้วคือหิวก็ยังทานอยู่อะค่ะ ก็ เลยอยากจะมาแชร์ อยากจะมาแนะนำว่ามันได้ผลค่ะ คือ เวลารับประทานก็รับประทานตอนนอนนะคะ เพราะว่ายาตัวนี้นะคะ ก็ เป็นแก้แพ้ที่ทำให้ง่วง ก็แค่นั้นเอง มันไม่ ได้มีเคล็ดลับอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ หลายๆคนก็ถามเข้ามาว่าแบบมีไปทำอะไรกับหน้าเพิ่มหรือเปล่า หรือว่า คือก็ถามเข้ามาเยอะอะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย คือมันป่วยแล้วมันผอมแล้วหน้ามันก็ตอบ ไม่ได้โบท็อกนะคะ ละคางก็คือ หมอให้มาค่ะ ที่บอกว่าหมอให้มาคือไม่ได้ศัลยกรรมนะคะ ไม่ใช่สิ สัน คือจัดฟัน แล้วก็ตอนที่จัดฟันมีบอกหมอว่า มีอยากหน้าเรียว อยากมีคาง ก็คุณหมอก็จัดการถอนฟันนะคะ ซึ่ง แนะนำเลยอะว่า การถอนฟันออกอะ ช่วยให้หน้าเรียวด้วย จริงๆ จัดฟันก็เรียกว่าศัลยกรรมแล้ว ซึ่งมีก็ไม่ปฏิเสธนะคะว่า เปล่าค่ะ หน้าธรรมชาติ อะไรอย่างนี้ ไม่ค่ะ ก็โอเคก็ตามนี้ สองอย่าง แล้วจะอ้วน เพราะว่าบางคนที่ผอมมากๆ คือเขาก็ เราเข้าใจความรู้สึกเขาอะค่ะ เพราะว่ามีพยายามที่จะทำให้ตัวเองอ้วนอะ พยายามมากมา คือทำทุกอย่างแต่แบบมันไม่สามารถที่ จะทานได้ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะแบบ คือเห็นอะแต่คือทานแล้วคืออิ่มกระเพาะเล็กกระเพาะหดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วงที่ป่วยนะคะ ก็มีอาหารเสริมที่ทานด้วย เพราะว่ามัน <laughs> น้ำหนักลดจนไม่มีแรงนะ ก็มีตัวเนี้ยค่ะที่ทานจะเป็นคอลลาเจนนะคะ แล้วก็นมผึ้ง แล้วก็จะมีเซนทรัม ซึ่งก็คือวิตามินรวม แล้วก็อีกอันที่ทานก็จะเป็นวิตซี 1,000 มิลลิกรัมนะคะ คือเหมือนร่างกายขาดสารอาหาร แล้วก็จะต้องแบบ ดื่มเครื่องดื่มที่มีเกลือแร่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ ก็ ผ่านพ้นช่วงนั้นมาแล้ว ก็รู้สึกดีใจ ที่ตัวเองกลับมาปกติแล้วคือ40 โอเคแล้ว <laughs> พอแล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ หลายๆคนที่เป็นห่วงแล้วก็ หลายๆคนนะคะที่เข้ามาคุยกับมีทั้งในแชทเฟซหรือว่าทั้งไลน์ทั้ง คือทุกอย่างขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจริงๆที่เป็นห่วงเพราะว่า ไม่คิดว่าจะมีคนมาห่วงเราอะไรมากมายขนาดนี้ เพราะว่ามิกเองก็ไม่ใช่ดาราเนาะ ก็เป็นคนธรรมดานะคะ ก็โอเค เคล็ดลับที่แนะนำไปวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ขอให้อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะ อย่าหาซื้อได้ตามร้านเภสัช บ๊ายบายค่ะ